นี่เมื่อเฮาฝึกเข้าไปหลายๆเขาหลายๆเขา ผู้รู้นี่ มันส่งออกก็ฮู้ นะ มันอยู่ก็ฮู้ฝึกจนมันเป็นอัตโนมัติคืออย่างเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ เพิ่นบ่ต้องฝึกแล้ว นะมันเป็นแล้ว
มาให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ที่จะให้คุณโยมขึ้นมานั่งด้านบนได้เลยนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ และก็หลวงพ่อเยือน ได้ ได้กล่าวมา ฟังชั้นที่แปด
ทิ้งกันไปเก้าปีสิบปีกลับมายังเอามีด แต่เราคิดอยากจะกระโดดน้ำตายบ้างปืนยิงตัวเองบ้าง ไม่ต้องเอามาคิดแล้ว เนี่ยเห็นไหมโยม หนึ่ง รู้ใจกันสองเห็นใจกัน
ปฏิบัติเราปฏิบัติทุกรูปแบบ นะ จึงมีสโลแกนว่าหนึ่งเป้าหมายหลายหนทาง โดยเฉพาะงานนี้นะ เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมดา นะ เออในจังหวัดสุรินทร์ สิ่งที่เราคิดนั่นคือสิ่งที่ถูกเห็นอันนี้หลวงปู่ดูล อตุโลนะ เออ การคิดของเรานั้นคิดออก นะเออ ขี้ร้ายชิบหายเลย เราก็ดีใจ ใช่ไหมเราก็ไม่เป็นอะไรเราก็ไม่ดีใจไม่เสียใจกูก็เป็นกูอยู่อย่างนี้แหละ กินข้าว
โดยไม่ไม่ปรุงแต่ง จริง หลวงปู่เยื้อนเนี่ยหลวงตามหาบัวหลวงตามั่นตาปัญญามากหลวงตานี่เทียบไม่ได้เลยเมื่อวานเราเสียหลวงปู่เยื้อนนี่ปัญญาเยอะ บันทึกไว้ หลายล้านกิกะไบต์ นะ ถ้าเราเปิด มันคิดออกพูดออกพูดออกจริงไหม นั่นแหละคือการวางจริงๆคืออย่าไปปรุง คือตามรู้ตามรู้ยิ่งมันออกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเร็วขึ้น แต่หลวงปู่ชาเคยพูดว่ามันสุดกับเป็นเนาะความคิด สุดกับเป็นเนาะสัญญา เรื่องการหยุดคิด เรากล้าเลย ในประเทศไทยในจักรวาล หลวงตาพูดชัดเจนรับรอง จะทำยังไงให้หยุดจริงไหม อ่า ประการที่สามหยุดคิดด้วยวิปัสสนาไม่ได้ทำผิดแต่ใจล่ะ ความคิดล่ะ การปรุงเนี่ยไม่ใช่จะตาดีก็ไปจำดี
แยกแยะสิ่งเหล่านี้อาจารย์พูดในสำนวนของอาจารย์ก็คือว่าอยู่กับพระอรหันต์ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นพระอรหันต์นะ มันต้องอาศัยกายอาจารย์บอกก่อนที่จะขึ้นมาพูดนี่นะ พวกเราทั้งหลายพากันกินอาหาร นะมะฮุงเพชรเพชร อ่าแต่เมื่อเราประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราด้วยการมีสติสัมปชัญญะ ตามแนวทาง มีตั้งหลายแนว ไม่ใช่ว่าแนวเดียวการดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะการเอาสติมาดูลมหายใจแล้วบริกรรมพุทเข้าโธออกย่อมได้การมาทินกก็คือพรรณนาสวรรค์ เนกขัมมะคือการออกบวชอย่างพวกแม่ขาวแม่ชีเนี่ยออกบวชนี่ที่หลวงพ่อสิ้นคิดว่าเมื่อกี้นี่รู้ที่ไม่มีความหมาย รู้เฉยๆรู้ซื่อๆรู้ซื่อบื้อ รู้ว่านั่น นะแต่เฮาเนี่ยตกใจว่ามันบ่คิดว่านี่กูสิเป็นบ้าแล้วต้องไปหาโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วผิดปกติมันบ่คิดเนี่ย เออมันตรงกันข้าม แต่เฮาผู้ปฏิบัติต้องการบอกให้มันไปถึงจุดนั้น พอมันบ่ตายขึ้นมาปุ๊บมันสิได้กำลังแล้วไปพิจารณาอีก พิจารณาในก้าวต่อไปคือการพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ ว่าจิตนี่มันเป็นทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างอาจารย์เขียนใส่เสื้อนั่นคืออย่างคือความบ่แน่นอน อ่าความบ่แน่นอนนั่นแหละคือความแน่นอน
ความไม่ชอบใจต่อคน รักและชัง มีทั้งชอบและ มีทั้งชอบและ ถ้ารักเกินไป